อ่าหันละ
เออไปเนาะ มัวกระทาหัวบีโอ ขันคือลูกแม่นเต็บแขนไปเลย หมุนลูก
เอามีแม่นะเอาสวยไงอะ
แม่น
ฮะถ่ายต้นหูมันตอนมันมุดออกอะถ่ายสารคดีอะ
น้ำพริกแมงน้ำปั่น พอเพียงโอ้
ว่างมาได้ทำการทำงานนี่อะลบ
โอ้อีกอ่ะเอาเป็นระเบียบนี่เว้นกันมันขึ้นมาเกิดเหรอ
เที่ยวมันออกมาได้ ไปส่งก่อน
ไฟฉายตัวเด้อ อืมกล้องจะชัดหรอ ขนาดมืดนะ